ใจสู้หรือเปล่า หวังไม่ยอมแพ้ แต่วางของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีไว้
<laughs>
สู้
สบายดีพี่น้องแม่นบ่ เราบ่ได้ขึ้นให้จำเนาะ ไปเถอะ ไปลก เดี๋ยวมื้อนี้สิไปลกหญ้ามันเนาะอยู่ให้พี่น้อง หลังจากบ่ได้มา สองมื้อ มาเบิ่งกันมื้อนี้สิ ได้ส่ำใด มาตอนแรกเอาพี่น้องสองโมงเนาะ สองโมงครึ่งอะไร เพราะว่าคันมาตอนเช้ามันยากเกียม แนวกินแนวอยากของมันมาก็ยากมันมาตอนแรกเอาซะเฮ็ดเวียก มาลกหญ้า สวนพี่น้องมื้อนี้ หลังจากบ่ได้มาสองสามมื้อ ซุมนี่ก็ ยังมีหญ้าอยู่เนาะ แต่นี่มันก็เริ่มงามอยู่ แต่ว่าท่านนั้นรกหญ้าแล้ว อุ้ย เอาเบิ่งมื้อนี้เราสิเอา รกแถวใดเนาะ มากันหาคน หาเด็กหน่อยมานำ กับบาสิดาเพิ่มนี่ก็ น้องปอมาซอย นี่แหละนี่แหละตั้งอยู่เทียงเห็นเด้อ ป้าไว้อยู่เทียง อ้ายวินบ่ได้ขึ้นมาเนาะมื้อนี้ ก็สิบ่ได้มาแต่มื้อบ่น้อยมาพุ่นแหละ เพราะว่าคำลาไข่ บ่ฮู้เศร้าหรือบ่เศร้า เพิ่นโทรมาบอกเด้ตัวเฮาดกเดี่ยว มันกลับมาคืนอีกคือเก่า เด้อพี่น้อง หญ้าที่รกเดี่ยวเห็นบ่ มันคืนบ่จัก คืนอีดี ต้องได้มา เอาออกแนวนี้เด้อ พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ หญ้าที่เฮารกแล้ว มันติดขึ้นเฮ้ย กู กู หากมันจับขึ้นพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เราต้องมาขวดใหม่อีกแล้วนี่ บ่ได้เรื่อง ตัวมันบ่ถึกดินมันก็บ่ขึ้นเนาะ ตัวใดมันหากจำดินมันก็ขึ้นกลับมาคือเก่า เอ๊ะ ซุมที่รกแล้วก็งามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เราสิรกข้างนี้เอาซะ พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง เตะหญ้านำเด้อเออเตะขี้ดินนำ นี่เนาะ บ้านมื้อเฮามามื้อนั้นเฮาลกในดอนนั่น ก็ยังแต่สน นี่แหละคือเก่าเนาะ ยังสนข้างนี้แล้วก็ กับดอนกลางนี่ แต่ก็ข้างหน้าทางเขา ก็ยัง บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเฮาได้เฮาลกได้กายครึ่งเลยเนาะ นี่มื้อนี้เฮาสิเอาแถวนี้แหละพี่น้อง แถวดอนตัวนี้เนาะ มามื้อนี้ อ่ะกับทีมงาน สิเอาดอนนี้ ดอนหญ้าได้ๆนี่ให้มันเบิดเนาะแถวนี้ ตัวซุ่มนี้มันปลูกก้อนหมู่แล้วพี่น้อง แต่หญ้าคุ้มมันมันก็เลยบ่งามคันรกหญ้าออกนี่มันก็สิงามเลย บ่ฮู้ว่าคำด่าไข่แห้งบ่เดี๋ยวตอนแลงสิเมื่อแบถามข่าวเนาะ จังว่าบ่ได้ขึ้นมา คำลาไข่ เพิ่นโทรมาบอกแต่มื้อพุ่นแหละ มื้อบ่ได้มาลกก็ว่าเพิ่นว่าบ่มาก็ได้เด้อน้อง คำด่าไข่อ้ายบ่ได้ไป ก็เลยบ่ได้มาเลย มามื้อนี้ ลกง่ายบ่ล่ะ ไข่โกลกกะอยู่บ่ <laughs> ทีมงาน บ้านต่างหลัง น้องปอบ่าวศิลาเหิม น้องนัดน้องตายเนาะมื้อนี้
ลังได้ว่าสิดาเหิมไปส่งได้ไงสิดาเหิม
เห็นบ่
ไปส่งมาซุกก็ได้สิดาเหิม
<laughs> มื้อนี้มาลกตอนแรกเอาพี่น้องแต่เป็นพวก ประมาณสองโมงกว่า สิสามโมงเลยแหละ ไปมาเบิ่งกันว่าเบียกเฮาสิได้ส่ำใดมื้อนี้
เมาไอ้น้อยเมา
พี่น้อง กกหญ้ามันเริ่มแก่แล้วมันก็เริ่มถอนยากเนาะ มีแต่กกใหญ่ๆใหญ่ๆจั่งซี้ ถอนมันก็เริ่มแข็งนะเริ่มเจ็บมือ คันบ่ใส่สบมือนี่ก็บาดมืออีกเด้อ เบิ่ง เราสิดกดอนตัวนี้ให้มันแล้วก่อนเนาะ ดอนที่มันมีมันก่อน เติมพลัง <laughs> มาม่าก่อนพี่น้องเอ้ย ถือมาม่ามา
น้ำใส่
บีบเอาในหั่นล่ะ ใส่เต็มหมด เออใส่เกือบเต็มหมดนะ ไปสิต้มมาม่ากินก่อน วันนี้สิค่ำๆจักหน่อยจั่งสิได้เมื่อ เป็นจั่งใดล่ะดกหญ้า ยากอยู่บ่
บ่
บ่ยากปานใดเนาะ ดกหญ้ากับดกกะตัวใดยากกว่ากัน
โลกาอะ
ดกกะยากกว่านะ
ครับผมเคยเห็นนะ
<laughs> ดกกะยากกว่าดกหญ้าเด้อพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้นี่แนมบ่เห็นกกมันจักเลยพี่น้องจักมันขึ้นบ่ขึ้น
มีแต่พวกหนึ่งของ
มีแต่กกหญ้าแถวดุมนี่ เพิ่นเลยก็ จักสิเอาบ่เอา <laughs> แต่ก็ต้องเอาหั้นแหละเอามันเบิด ดกตัวมัน งามแน่ออกก่อน ให้มันเห็นใบ
ไอ้ว่าว่าวน้อยเนาะคันว่าวสิลาเฮิมก็จักสิว่าจังไดเนาะ จักสิเอาบ่เอาแต่ก็เอาหั่นแหละคันว่าสิลาเฮิมก็ว่าหอยเต็มทางล้านเนาะ
กินเมื่อ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บมือ
ไปตบไปตบ
นี่พี่น้องไป เดี๋ยวพาทีมงานไปดูอีกบ่อนหนึ่ง นี่น่าจะทันได้เดี๋ยว ตัวนี้แล้วไปแล้วเนาะ ดอนหนึ่ง ก็จะมาเป็นเติบอยู่แต่ว่าบ่มีตกบ่มีกกมัน
เนาะ
<laughs> มีแต่หญ้า
แฟนจะลงอยู่ตรง
<laughs> เออ
ว่ามันสิเป็นหัวน่ะนี่เลยนี่แหละตรงห้างเดี๋ยวแต่มึงเนี่ย
ตัวห่างวะ
นี่คือสี่นี่โอเคอยู่มันห่าง
ตรงห้าง
เออ
ตรงห้างแต่ว่าเขาต้องมันห่างเกินมันต้องเขาต้องมาเสริม
ใส่ห่างเกิน
อืม
นี่แหละพวกนี้เลย
โอ้ยบ่ห่างเกินได้แน่หน่อย
ห่างเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้
พอดีรอดนี่
ห้ามห้ามไป
ตัวนี้พอดีตัวนี้ตีห่างกันสองเดียวสองเดียวหั่น
ตัวนี้เขาก็บลกเนาะ
บ่ว่าหยังเราที่ได้ก็เพราะมันมันมันจุ่มมันหักหมากมันจุ่มเข้ากัน
ไอ้สร้างบ่เป็นหยังละ กกหน่อยๆก็บ่ลกมัน เดี๋ยวขึ้นคือกันแต่ว่า
นี่หายกสมบอกของแดงสีแดงสีแดงมันเบิดอันนี้
ขอโทษโอ้
นี่นี่นี่
บอกอันนี้แห้งคักเสียละ
มาด้วยตัวนี้อีกบาทหนึ่ง
ว่าไปว่าเดียวมันเอาเบิด
เจ๊เราขอป่าไป
<laughs> <laughs> ต่อกันนะพี่น้อง ยังดอนซุ่ม ตอนนี้ก็หาโมงครึ่งแล้วมั้ง เอาดอนนี่เดี๋ยวก็เมื่อปะ
ปีหน้าเนาะเนาะ
ดอกเบิ้งดุยดุย ให้พี่น้องเบิ้ง
รายวันก็เมามันเป็นอย่างไรอ่ะพี่น้อง
เออเอาเอาเอาไล่บ้านก่อนเอามาไล่ก่อนไล่บ้านมึง
รายวันก็เฮ็ดได้นี่พี่น้อง รายวันเฮ็ดแบบนี้ คอยไป
โอ้งานเด็กๆน้อยๆก็เอาเลยเนาะได้บ้านนี้เนาะ
รายวันคอยบ่ต้องให้เดือต้องให้มันเกิดมากขึ้นอันนี้รายวันฮะ
อืม ได้เมาได้ป่ะนี่
เมาก็ต้องเจ้า เจ้าโลกลกมือก็ได้บัดนี้เอาเจ้า นี่ไล่ไม่เมาต้องนี่พี่น้อง
แล้วเนาะไปหาเงินเด้อเนาะแล้วแล้ว
ไปฮะเดี๋ยวแล้วพี่น้อง
แล้วแล้วเนาะมองนี่แต่แล้วคือแล้วเรามองนี่ยังมองนั่นละจี
เมาเลยนะ แม่งมองงานเลยพี่น้อง
เออมองนี่แล้ว
สิไปเมาต่อ
เอา
มองนี่แล้วก็มองกันที่
นี่เอามันโลนี่ ต้องให้มันเดือนี่
เอามาไป
อยู่ใส่ใส่เห็นได้เมานี่ เอามันนี่ ได้วัดน่ะเห็น ท่อกีตาร์นี่ก็โลกมันเนาะ
ถือใจเนาะ มันแมนความจริงเลยตัวนี้ เจ็ดท่อกีตาร์นี่ก็โลก ได้มาเอาเบิ่งบาซิดาเหิม
ฮะ
ได้มาเอาอีกเบิ่ง
ไล่เมาพี่น้อง หรือว่าจะจัดให้ได้ไล่เมาเด้อ ตอนนี้ว่าจะเริ่มเฮ็ดไล่บ้านก่อน เอาละ ไล่เลยไล่เมาติบ่ไล่เลย หัวทวดเลยเลยพี่น้อง
เนี่ยโพดเนี่ย ทีมงานน้องๆมาซอยมัน
ยังหลายเตะเลยเนาะไปเหลือเนาะ
โอ้ปวก เบิ่งสิขึ้นไปให้เบิ่ง เอา ให้เบิ่งก่อนให้มันยังซ้ำใด อืม พี่น้อง เมื่อนี้เข้ามาก็ได้ดอนนี่นี่แหละ ดอนหนึ่ง ซุ่มมันต่อกันแล้วไปเลยตกแต่ไปเลยเนาะแถวนี้ แต่มันยังบ่ทันได้ขึ้นงามปานใด
ยังสมอยู่
แต่ที่มันยังเดือนี่ ในนี้เนาะพี่น้องเห็นบ่ เขตแถวแคมหัว แถวนี้ก็ยังลายอยู่ กับยัง เขตนั่นแคมหัวเบื้องนั่นกับข้างหน้า ไปเท่านั้นเนาะ ที่เหลือ โอ้ ซุ่มนั่นแล้วลกแล้วมันก็เขียวเนาะ ข้างนั้นแม่นคำลากับแม่ดกตั้งแต่มือพู้นแหละทำอิฐพู้นแหละพี่น้องแล้วเบิดเลย
จบเนาะ
จบแล้วบ่
มันแนวนี้ไอ้พี่น้องไล่เมาหันแนวนี้ไหน
แม่นบ่
ก็ไล่วัดเนี่ยคือเว้าพี่น้อง เพ่นซ้ำนี่
นี่นี่ไปมันไปเบิ่งบอลหันแล้วลกอยู่บ่ดิมาไป
นะ
คือสิย่างอยู่หั่นแหละแต่ว่านี่ที่ตัวลกแล้วนี่มันเกิดขึ้นผู้
ตัวมัน ดินมันยังติด
อ้าวบ่ได้ขวดออกเนาะนี่หากเก่ามันติดขึ้นเนี่ยนี่มันบ่ได้มาลกออกติดขึ้นเลยได้นี่พี่น้องนี่ว่านี่คันกองจะจะสิตายแต่พวกรกยายยังสิหันติดขึ้นเนาะเขาจะบกองแต่ที่มาน้อยมาอันรกทุกอันกองทุกอันนะพี่น้องเห็นบ่รกแต่ก็กองมันบ่ตายเอ้ยมันตายเอาอยู่ว่าปอเนี่ย
ไอ้บอกในคลิปเขาว่าตัวสอง โอซีเลย
นะพี่น้อง
มามามาทำเมามา
อ๋อก็งามอยู่มาเนี่ยเนาะ
ข้างนี้ก็บ่บ่ทันแล้วเนาะบอลนี่ไปดึกเดี๋ยวนี้ก็เมื่อเฮาเอาแบบเมาเด้อ
เดี๋ยวเมาไหมเมาหุ่นทางไหนรัดหุ่นทางนี้รัดวิถีรัดสักกัน
อ่าท่านสามเมื่อหอนไผที่สิขาเป็ดให้บานเฮ็ดเป็นอยู่บ่
อะไรเหตุ
ไม่
อาหารอะไรอยู่
เออสังหารเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดให้เจ้าสังหารข่อยสิลกคนเอียงให้
ลูกคนบ่ยาก
เออเนี่ยเดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูนะต้มเป็ดเฮ็ดแบบเมาเด้อตัวนี้ให้มันแล้วไปพี่น้องขอโตลกหญ้าก่อนให้มันแล้วเนี่ยฮะจังสิเมื่อมันจังบ่พอกระเทินข้างนั้นก็ยังสงสัยยังอยู่นี่กกใหม่หน่อยๆเนี่ยมันควรเอาอันผ่าพันเลยพี่น้องเห็นบ่จากมันอยู่อีสังไป
ไปใช้อีกเลย
ดกหญ้า <laughs> ไปไปมาสิละเหิม ตัวมันอันใหญ่เฮาก็รกบ่ได้เนาะ ต้องใส่ผ้าพัน ไปพี่น้องเลยได้ซ้ำนี้แหละ ลกพอบ่ให้ ใบหญ้ามัน อันถ่อมลำมันถ่อมมันเนาะ โอ้ส่วนนั้นก็ยังอยู่ แต่ก็ยังบ่หลาย ไป ขอตัวเมื่อก่อนดอกพี่น้องตอนนี้ก็ หกโมงเลยเนาะหกโมงแลง เดี๋ยวสิปะให้ บ่าวศิลาเฮิม เมาบัดนี้ <laughs>
บ่เวลาเอาตัดละมันเฮาก็เอาลำเอาใส่ละมันนี่แหละ ผมมัน
เด้ตัวมันเดือพี่น้อง โอ้เป็นเบิกใหญ่เติบอยู่แต่มันห่างๆเนาะแถวนี้
อันนี้
ห่างอยู่
ที่เป็นหันเนาะ
แม่น
พี่เนาะ
แม่น
แค่
ฮอดเด็ดนี่แหละตัวนั้นเขา
มันเป็นขันยังเนาะ
อืม
นี่
นี่ เบื้องนั้นนี่
ลกใช่นี่มองได้ในจุดใดนี่
กับข้างนั้นอีก
จุดไปจุดนี้เห็น
ไป นักวิศวิศวกรวะ
จุดนี้เห็นได้จุดนี้
เออ
อันนี้หมองก็ดูไป ไม่เป็นจุดขันเนาะ
จักมื้อสิเด้อ
เออเบิ่งมันเบิ่งอย่างเดียว
เบิ่งน้ำมันรถน้ำมันรถเต็มถังก็เบิดเลย
สามสิบ
บ่ก็ตั้งตั้งเฮ็ดตั้งเฮ็ดแต่ว่าว่าอันนี้เฮ็ดมันก็ขึ้นเด้อเดี๋ยวผมคือว่าเออ
เต็มถัง นอนบ่เบิด
โอ้
ประมาณ จักมื้อ
แต่แล้วคันยายบ่มาลกน้ำอ่ะนะ
เออ
ก็บ่ตีก้าวบ่ได้ เฉพาะพังนั้นหั่นเขามาเฮ็ดตอนเช้า แต่ว่าเฮาถือไปก็มากอ่ะอาจจะแดว แต่คืนนั้น เบิดมื้อครับคืนนึงได้ตัวน่ะ
โอ้
เอาเฮ็ดสองคนเฮา
เออ
ลุยเอาดีมา เบิกบ่เลิกตัว
แค่ ฝนตก
ฝนตกพี่น้อง
ลงเนาะ
อาจจะมีซอสเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ ลดลงด้วยความไว หนึ่งลักต่อสองชั่วโมง อาจจะมีซอสเด็ดก็ได้เนาะ โยโย
โอ้ย
เดี๋ยว เงินเท้าอะ ไปถามข่าวดิพี่น้อง ถามข่าวน้องคำหลาก่อน เป็นจั่งใด ฝนตก โอ้ย
ลงไหมล่ะ ลงไหมแม่ มันไม่ยิ้มบานอยู่ นี่นี่ ทำไมอ่ะ
ถามข่าวน้องคำหลาว่าไข้ เป็นจั่งใดคำหลาไข้แล้วบ่ ผมเพศนี่ ย่างลัดเอา
มาหอด มาหอดได้ยังก็จะมา
โอ้
เด็กเพื่อน
คำหลาอยู่ไสอยู่เทิง
เพื่อนป่า
เพื่อนป้าบ่
ตั้งอย่างเอื้อนเอื้อยมาก
เขาจะว่าไข้อิหยังบ่
พ่อแดงแล้วก็ นี้ ขาดเดือด
ขาดเลือด
อืม
กับไข้คอแรง
พ่อแดงเสีย
อ๋อ
พ่อแดงนั้นจะเจ็บหัวก็เจ็บคอออกเมื่อยเป็นเมื่อยเลย
อ๋อ กำลังไข้แน่เลยติเดี๋ยวนี้
ก็หากับไข้แน่เจ็บหัวกับคอยังเมื่อย
อ๋อ
ไปรอไอ้ร้านไก่เงาเลย
ไข้จักมื้อแล้ว สาม
แต่มือ
มื้อข้อยเมือพู้นเนาะ
อืม
สามสี่มื้อแล้ว
สามสิบหนึ่งว่านไปมาให้ไปแล้วก็เฟ้นจะได้มาผมเมื่อยแห้งจะได้มา
อ๋อ
แต่เสียใหญ่นี่ ช้ามือไม่ไป
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยความ สาเหตุที่อ้ายเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปไร่ คำหล้าไข้ได้สะสามสี่มื้อแล้ว
ไปเอิญเอื้อยนะ
ไข้บ่เอิ้นก็ได้มันฝนตกจักหน่อยสิย่างตากฝนเดี๋ยวน้องน้องสิเมือมาแว่
เออ
ถามเบิ่ง นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไป แล้วเราก็สิกลับ บ้านก่อนซ้ำฮอดพอดีค่ำ
ต้องเข้า
ขอเมือหาเฮ็ดแนวกิน
พวกเราบัวรอ
<laughs>
ไอ้ป๊อที่มันค้าไอ้ไข่ไข่
มาก่อนเด้อ
ใช้ไข่
ไข่อะค่ะ
อะไร
เฮ้
คือปกติก็ยากน่าจะเป็นหยัง
มันไข่ทั้งคนเจ็บเนาะ เจ็บพันยา
ไป มาแล้ว
อย่างตุ๊ก
กำลังมาฮอดเรือนพี่น้องเอ้ย พอดีเจ็ดโมง เจ็ดโมงแลงมาฮอดบ้านเนาะ นี่แหละ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
อีแม่เลาเฮ็ดอั่น ขั่วหมูพี่น้องขั่วซี้นหมู
ขัวหมูผัดหมู
นำเลย
ได้คือบ่เห็นมันกินข้าว
ตายไปอันนั้น สงสัยมื้อ ว่าบาสิพากันเฮ็ดเป็ดกินตอนแลงเนาะ พังเบิ่งพี่น้อง สุเดี่ยงอันน้องๆไปซอยมื้อนี้
แล้วบ่ แล้ว
แล้วเบิดเบิดเลยมันบอก
ยังหลายบ่
ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพังเบิ่งว่าสิได้ไปอีกบ่ เทื่อก็จ้างบ่าวศิลาเหิมไป
เดียวเลยเนาะ
ไปผู้เดียวเพิ่น ให้เพิ่นเหมา ไปพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีเด้อ